ครับก็ <coughs> มาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะเดี๋ยววันนี้จะมาทำโจทย์อันนี้ให้ดูในเรื่องของตัว ค่าความหนาแน่นนะของฟลักซ์ก็คือที่กำหนด d มาให้แล้วก็ให้หาว่า ไอ้ประจุหรือว่าฟลักซ์ที่พุ่งออกเนี่ย ที่พุ่งผ่านผิวเนี่ยมันมีค่าขนาดเท่าไหร่ จริงๆก็คือเสมือนว่ามันมีเหมือนมีประจุอยู่ข้างในตรงนี้นะ บวกหรือลบไม่รู้นะแต่ส่วนนี้เป็นบวกมันก็จะพุ่งผ่านออกมา ทั้ง6ด้านนะครับ นะด้าน x ด้าน y นะครับนี่1ด้านที่1ด้านที่2 3ให้ครบ6ด้าน <coughs> ทีนี้เขาบอกว่า <coughs> เขาจงหาฟลักซ์ที่พุ่งผ่านผิวลูกบาศก์0 x 0ถึง1 y 0ถึง1แล้วก็ z ถึง0ถึง1โดยมี ตัวสนามความหนาแน่น d เนี่ยมีค่าเท่ากับตัวนี้ออกมานะเดี๋ยวผมจะบอกทริคอะไรหลายๆอย่างให้ฟังนะครับแต่ว่าเราเอาทำตามปกติก่อน เพราะฉะนั้นเรารู้อยู่แล้วนะครับจากกฎของเกาส์เนี่ยนะครับ กฎของเกาส์บอกว่าอะไรครับเขาบอกว่าประจุหรือว่าฟลักซ์นะครับหรือว่าประจุก็ได้นะ ที่พุ่งผ่านนะครับผิวตัวนี้นะครับจะเท่ากับ integrate d ds นะครับ ถ้าต้องอันประจุภายในทั้งหมดก็คือต้อง close surface นะครับจริงๆตัวนี้ถามว่าจะเป็นต้อง close surface ไหม เนื่องจากเขาให้ผิวที่พุ่งผ่านลูกบาศก์คือมันต้องครบทุกด้านเพราะนั้นก็เป็น close surface ได้นะครับ d ds นะครับ เพราะฉะนั้น โจทย์กำหนดอะไรมาให้กำหนด d มาให้เป็น field ออกมาเป็นสนามเวกเตอร์ออกมาตรงนี้เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราต้องการหาคือตัว ds ตรงนี้นั่นเองนะครับ นะ ds คือพื้นที่นะครับปกติก็คือ สมมติว่าเป็น พิกัด ฉากนะครับเพราะฉะนั้นตัวนี้ ds ก็คืออะไร ds ก็คือ ตัวพื้นที่ตรงนี้ ที่เป็นปริมาณสเกลาร์ นะครับคูณกับ unit vector n ตัวนี้ นะครับทีนี้เราก็มาดูในพิกัดฉากมันก็จะมีอยู่3ส่วนหลักๆก็คือตามแนว x ตามแนว y แล้วก็ตามแนว z นะครับแต่ทีนี้ถ้าสมมติว่าเราดูตามแนวแกน x ก่อนนะตามแนวแกน x <coughs> อันนี้จะนักศึกษาหลายๆท่านจะผิดนะครับจะเข้าใจผิดนะ เวลาเขียนนะอันนี้คือ x นะครับเพราะฉะนั้นมันจะมีอยู่2ส่วน นะครับ2พื้นที่ที่พุ่งก็คือด้านหน้ากับด้านหลังตรงนี้เพราะฉะนั้นพุ่งออกมาด้านนี้คืออะไรครับด้านนี้คืออะไรในทิศทาง ax เพราะมันพุ่งมาทิศทางบวก นะ เราเสมือนนะครับอีกด้านหนึ่งก็คือพุ่งไปด้านหลัง นะเราก็จะทิศทางตามคือ ax นะเราดูทิศทางของ unit vector ไปแล้วเพราะนั้นมันจะมีอยู่กี่ด้านครับ2ด้าน นะ ในทำนองเดียวกันตัว y ก็เหมือนกัน นะในแกน y ก็เหมือนกัน นะครับ มันก็จะพุ่งออกมาด้านนี้ก็คืออะไรครับ ay พุ่งออกไปด้านหลังก็คืออะไรครับลบ ay ก็คือเราดูตามแกนเลย นะครับ เพราะนั้นมันจะมีทั้งหมด 6 ด้านนะครับ เพราะฉะนั้นถ้า ds เราเขียนจริงๆแล้วเนี่ยนะครับ เอาเขียนตามแนวแกน x ก่อน ds ตามแนวแกน x ก็จะมีอะไรครับ คือเราก็ดูตัวนี้ก็ได้ มันก็คือ dy d อะไรครับ dz แล้วก็ ax นะ อันนี้คือด้านที่1นะด้านที่1ของผมเขียนด้านที่1โน้ตไว้ก่อน ด้านที่2คือด้านนี้ ลบ dy dz ax เครื่องหมายลบเกิดจากอะไร เครื่องหมายลบเกิดจากทิศทางของ unit vector นะครับของลบ ax นะครับ ทีนี้ บางคนบอกอ้าวอันนี้มันก็ลบกันมันก็ได้ศูนย์พอดีสินะครับ เราอย่าลืมตรงนี้เป็นข้อสำคัญนะครับ ตรงทิศทางของพื้นที่ตัวนี้สิ่งที่มันเกิดขึ้นก็คือเราอย่าลืมว่าตัวนี้มันเป็นพื้นที่ differential ของ y กับ z ถูกไหมครับ เพราะนั้นแต่ว่าสิ่งที่มันแตกต่างกัน2อันนี้คืออะไรครับ ตรงนี้คือจุดที่ขอบเขตของ boundary หรือว่าขอบเขตที่เราพิจารณา เพราะฉะนั้นตรงนี้คือ x เท่ากับเท่าไหร่ x เท่ากับ 1 เพราะว่าอันนี้คือขอบเขตของกล่องหรือว่าลูกบาศก์ที่เราต้องการ ส่วนตัวนี้ x เท่ากับเท่าไหร่ครับ เท่ากับ0นะครับ เพราะฉะนั้นกรณีที่เราพิจารณาที่บวก ax เนี่ย x จะต้องเท่ากับ 1 จริงๆ ตัวนี้ต้องโน้ตเข้าไปด้วยว่าที่ x เท่ากับ 1 นะครับ เดี๋ยวนี้จะเป็นทริคนะครับ อันนี้คือ x เท่ากับ 0 เห็นไหม อันเนี้ยตรงเนี้ยนักศึกษาหลายท่านจะทำ นะครับเข้าใจผิดเยอะมาก คือบางทีบอกว่าลบกันได้ศูนย์นะครับ มันจะมีเคสที่ลบกันได้ศูนย์เดี๋ยวเราจะดูตัวอย่างนี้เราจะเห็นนะครับ อันนี้เราตามแนวแกน x นะครับ ส่วนตามแนวแกน y บวกไป ก็เหมือนกันนะครับ ก็คือจะได้ dx dz นะครับ คือตามแนวแกน y มันจะมี x กับ z แต่แนวแกน x ก็จะมี y กับ z คือตัวพารามิเตอร์มันจะไม่เหมือนกันอยู่แล้วนะครับ ay เป็นบวก ตรง ay เป็นบวกเนี่ย ก็คือทิศทางนี้แสดงว่า y เป็นอะไรครับ เป็น1แล้วก็โน้ตว่า y เป็น1ด้วยนะครับ ลบ dx dz นะครับ ay นะ y เท่ากับ0นะครับ บวกกับ dx dy ac นะครับ ที่ c เท่ากับ1ลบกับ dx dy ac ครับ c เท่ากับ0เราก็จะได้ 6 ด้านละนะครับ ทีนี้ สมมุติว่าถ้ามันไม่เริ่มจาก 0 ถึง 1ล่ะสมมติว่ามันเริ่มจากสมมติว่าเราบอกว่าขอบเขตของ x เนี่ยขอบเขตมันเท่ากับ3กับ4 3กับ2เนี่ยอันไหนคือขอบเขตด้านบนเราก็ต้องวาด x นะ x อยู่ด้านบนก็คือตรงนี้ นี่คือ x เท่ากับอะไรครับ x เท่ากับ2นี่คือ x เท่ากับเท่าไหร่ x เท่ากับ3เพราะแกน x มันอยู่ด้านนี้นะเพราะฉะนั้นตัวนี้ก็คือเป็นแนวบวก ax ตัวนี้ก็เป็นแนวอะไรครับลบ ax นะเราจะพบว่าขอบเขตด้านล่างเนี่ยมันก็คือทิศทางของลบ ขอบเขตด้านบนเนี่ยก็คือทิศทางของบวกนั่นเอง นะ ทีนี้พอเราได้ ds เสร็จปุ๊บนะจริงๆแล้วคือตามหลักการคือคุณต้องเอา d อะไรครับมา dot กับอะไร ds นะจำได้ไหมครับการ dot กัน dot กันคือเวกเตอร์ที่อยู่ในทิศทางเดียวกันเท่านั้นถึงจะได้ 1 ก็คือ ax dot กับ ax เท่ากับ1นะ ay dot กับ ay ถึงจะเท่ากับ1นะครับแต่ว่าถ้าเป็นทิศทางตั้งฉากกันคือ ax dot กับ ay หรือ ay dot กับ az หรือ ax dot กับ az จริงๆมันสลับที่ได้นะครับมันจะเท่ากับอะไรครับ0เพราะเวลา dot กันเนี่ยเราก็จะ unit vector ทางเดียวกัน dot กันเท่านั้นนะครับ ax ก็จะ dot กับ ax ตรงนี้เท่านั้นนะมันก็จะได้เป็นอะไรครับ ก็จะได้เป็น 2y กำลัง2บวก z นะครับ แล้วก็ d อะไร dy dz นี่ที่อะไร x เท่ากับ1แล้วก็ลบนะ 2y กำลัง2บวก z dy dz ครับที่ x เท่ากับ 0นะครับแล้วก็บวก กรณีนี้ก็จะกลายเป็น ay กับ ay นะครับก็จะกลายเป็นอะไรครับ cxy dx dz ที่ y เท่ากับ1ลบกับ cxy dx dz ครับที่ y เท่ากับ0นะครับแล้วก็บวกกับ อะไรครับ นี้ az กับ az dot กันก็ได้เป็น x dx dy นะ ที่ z เท่ากับ1ลบกับ x dx dy ที่ z เท่ากับ0นะครับ อ่ะพอเราได้ทั้ง6ด้านเสร็จแล้วปุ๊บเนี่ยอ่ะพอเราได้ d ds ทั้ง6ด้านเสร็จแล้วปุ๊บเราก็ทำมาการนะครับ integrate เนื่องจากมันเป็น dx dy มันก็คือเหมือนกับ integrate 2ชั้นนั่นเองนะครับ integrate พื้นที่นะครับผมมาตรงนี้แล้วกัน นะครับเพราะฉะนั้นเราก็จะได้ integrate นะ d ds ก็จะเท่ากับก็ integrate 2ชั้น นะ 2y กำลัง2บวก c นะครับ ผมเขียนไว้นะครับทีนี้เราจะพบว่า y คือ range ของ y ก็คือ y เนี่ยมันจะเท่ากับ0ถึง1นะครับ z ก็เท่ากับ0ถึง1นะครับผมให้ดูตัวนี้นะ ทีนี้เราจะพบว่า 2 สมการเนี่ยมันขึ้นกับ y กับ z นะครับแล้วถ้าเราลอง integrate ดูแล้วเนี่ยสุดท้าย2พจน์เนี่ยนะครับมันก็เท่ากันเพราะว่ามันเป็นพารามิเตอร์ที่ขึ้นกับ y กับ z เท่านั้น นะครับคือเวลา integrate เทียบ y ก็เอา y ไป integrate เทียบ z ก็ z ไปแล้วแทนค่าเข้าไป นะครับ y เข้าไป z เข้าไปนะครับซึ่งทั้งสองเนี่ยมันทำเหมือนกัน นะครับแล้ว range ขอบเขตมันก็เหมือนกันเพราะนั้นพจน์ทั้งสองพจน์เนี่ยมันจะหักล้างกันเพราะนั้นตัวนี้ก็จะมีค่าเท่ากับอะไรครับหักล้างกันก็จะกลายเป็นอะไร เป็น0นะเห็นไหมครับเดี๋ยวผมจะบอก trick ว่าทำไมมันถึงเป็น0เราจะสังเกตได้ยังไงจริงๆเราสามารถทำได้โดยการ integrate ได้เลยนะครับ ทีนี้อันนี้ก็เหมือนกันอันนี้มันเป็นพารามิเตอร์ที่ขึ้นกับ x กับ y ซึ่งตัวแปรก็เป็น x เหมือนกัน นะทั้งสองแบบเนี่ย ครับเราก็แทนค่าคือ x เท่ากับ0ถึง1 y เท่ากับ0ถึง1เหมือนกัน สองอันเนี้ยลองง่ายๆเดี๋ยวผมลอง integrate ให้ดูก็ได้ x กำลังนี้ก็จะกลายเป็น x กำลัง2ส่วน2นะครับ integrate ตั้ง0ถึง1แล้วก็ integrate y ก็ได้นะครับก็ได้ y ออกมาคือ0ถึง1ลบกับเหมือนกัน x กำลัง2 0ถึง1 y ออกมาก็จะกลายเป็น0ถึงเราจะพบว่าเมื่อเราแทนค่าเห็นไหมครับพจน์นี้กับพจน์นี้มันมีค่าเท่ากันเลย นะครับก็คือได้1ส่วน2นะลบ1ส่วน2เห็นไหมครับมันเหมือนกันมันก็จะได้อะไรครับ0เหมือนกัน นะนี่ก็ได้0ออกมาทีนี้อ้าวถ้างั้นพจน์นี้ก็ได้0สิ เราดูนะครับว่าทำไมถึงได้0หรือไม่ได้0เราต้องดูยังไง บริเวณนี้คือมันมีตัวแปรที่เทียบคือ x กับ z x กับ c นะเพราะฉะนั้น x ตัวนี้คือเท่ากับเท่าไหร่ครับ0ถึง1อันนี้เท่ากับ z เท่ากับเท่าไหร่ครับ0ถึง1x เท่ากับ0ถึง1 z เท่ากับ0ถึง1เราจะพบว่าตัวแปรที่ใช้ในการ integrate คือ x กับ z แต่เราสังเกตว่ามันมีตัวแปรอะไรเพิ่มเติมออกมา มีตัวแปร y เพิ่มเติมออกมา เพราะนั้น2พจน์เนี้ยมันจะต่างกันตรงไหนครับต่างกันตรงที่ y นั่นเอง นะครับอย่างที่ผมบอกคือ กรณีที่มันเป็นตรงนี้ถ้าเราย้อนกลับไปดูตรงนี้มันคือทิศทางอะไรครับ ay ซึ่ง y เท่ากับเท่าไหร่ y เท่ากับ1เพราะนั้นเราต้องแทนค่าตัวนี้ด้วย y เท่ากับอะไรด้วยครับเป็น1ก่อน ตัวนี้เราแทน y ด้วยอะไรครับด้วย0นะครับสังเกตว่าพจน์อื่นตรงอื่นเนี่ยมันไม่มีตัวแปรที่ในทิศทางของมันเช่นตัวนี้เราเทียบ y กับเทียบ z มันก็มีแค่ y กับ z แต่ตัวนี้เรา x กับ z มันมีอะไรมาเพิ่มเติมมันมี y เพิ่มเติม นะครับเพราะฉะนั้นตัวที่เรา integrate ก็จะได้อะไรครับ เราแทน y ด้วย0ไปพจน์นี้ก็จะหายไปก็จะเหลือแค่ integrate อะไร cxy dx dz แต่อย่าลืมว่าตรงนี้เรามีให้คือ y เท่ากับเท่าไหร่ครับเท่ากับ1เพราะฉะนั้นก็คือเหมือนกับเราก็จะเสมือนกับอะไรครับ integrate 4x แค่นั้นเอง แล้วก็ dy dz เพราะเราแทน y ด้วยอะไร ด้วย 1 เข้าไป x เท่ากับเท่าไหร่ครับ0ถึง1 c ก็เท่ากับ0ถึง1นะครับ integrate ออกมาได้อะไร ก็จะได้เป็น 4x กำลัง2ส่วน2 0ถึง1นะครับ c ออกมาคือ0ถึง1ตัดไปนะครับ ก็ได้ 1 ออกมา นี่ก็ได้ 1 เพราะนั้นก็คือ 2 คูณกับ 1 ก็ได้เท่าไหร่ครับ2คูลอมนะ ฟลักเป็น2คูลอมนะ trick มันอยู่ตรงไหน trick หรือการสังเกตมันอยู่อย่างนี้ครับ คือสังเกตว่าในทิศทางของ ax เนี่ยนะครับ เวลาเรา integrate ตรงเนี้ย เวลาเรา dot กับ ds เนี่ย มันจะเป็นในรูปของ dy dc ax ใช่ไหม เราจะพบว่าตัวแปรมี 2 ตัวคือ y กับ c เราดูตัวแปรตัวนี้ ถ้ามันมีเหมือนกันคือ y กับ c ตัวเนี้ย พจน์ที่มัน integrate ออกมาแล้วเนี่ย มันจะเท่ากันนะครับ เพราะว่าช่วงมันเท่ากันนะครับ อันนี้ก็เหมือนกันนะ อันนี้ก็คือเป็น dx dy นะ ซึ่งตัวแปรมันมีแค่ x หรือว่า y เนี่ย แค่ 2 ตัวอย่างใดอย่างหนึ่ง หรือว่าทั้งคู่เนี่ย มันมีแค่นี้ เพราะฉะนั้นผลรวมผลหักล้างมันก็จะเหมือนกัน เพราะด้านหนึ่งเป็นบวกด้านหนึ่งเป็นลบ แต่ในขณะที่พจน์นี้นะพจน์นี้นะครับ เราจะพบว่ามันเป็นคือ dx dc ใช่ไหม ay ผลของมันคืออะไร ผลของมันก็คือมันเป็น dx กับ dc แต่มันมีอะไรครับ มันมีตัวแปร y ที่มันแตกต่างขึ้นมา มันเป็นการกำหนดนะครับ ขอบเขตของมันนะตรงนี้นะว่า y ตัวเนี้ยเท่ากับ0นะ y ตัวเนี้ยเท่ากับ1ซึ่งเราต้องแทนค่าตัวนี้เข้าไปนะด้วย y เท่ากับ1แล้วก็ข้างหลังตัวเนี้ยต้องแทน y เท่ากับ0ถ้ากรณีที่เป็นตัวนี้ช่วง range เป็นอะไรครับ ช่วง range เป็น y เท่ากับ3ถึง2เพราะฉะนั้นพจน์นี้ก็จะต้องแทน2เข้าไปนะพจน์นี้ก็จะต้องแทนอะไรครับ3เข้าไปนะครับ อันนี้เป็นจุดสำคัญมากที่เราจะต้องพิจารณานะครับ เพราะว่าส่วนใหญ่หลายคนทำผิดนะครับ แล้วก็จะตอบว่าเป็นศูนย์หมด หรือว่าบางคนแค่พิจารณาแค่ด้านเดียว ด้านลบไม่พิจารณา อันนี้ก็ผิดเหมือนกันนะครับ ทีนี้ส่วนข้อ B เนี่ย จริงๆ ปริมาตรประจุที่อยู่ในพื้นที่เดียวกันนะก็คือเราจะพบว่านะครับ จากการทดลองของการกฎของเกาส์แล้วก็การทดลองของฟาราเดย์เราจะพบว่า Q ก็เท่ากับตัวฟลักซ์นั่นเอง เพราะนั้นตัวนี้ก็เท่ากับอะไรเหมือนกัน2คูลอมนะแค่นี้ก่อนแล้วกันครับ